นี่เป็นสถานที่ยสะ สำเร็จ พระอรหันต์ ฆราวาสก็สำเร็จอรหันต์ได้ อรหันต์ได้ ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ยสะเจดีย์ เป็นที่ ยสะกุลบุตรนั้นได้อุทานว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องได้เดินทางมา พระเจ้าก็ประทับนั่งอยู่บอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอจึงเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ยสะกุลบุตรก็เข้ามาพระองค์ก็แสดงอนุพิกถา ยสะก็ได้สำเร็จ โสดาบันหลังจากนั้นมาพ่อก็ได้ มาก็ได้แสดงธรรมอีกรอบหนึ่งปิดด้วยยสสีทำให้ยสะได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นก็ถือว่า เป็นที่ที่มีความสำคัญ ในบริเวณสถานที่ป่าอิสิปตน มฤคทายวัน อันนั้นก็เป็นบุญคันธกุฎีของพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ได้ประทับ อยู่ตรงนั้นแต่ว่า ในครั้งก่อนก็ไม่ได้มี ยิ่งใหญ่แต่ว่า ก็จะมาสร้างในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชยุค 235 อันนี้เป็นธรรมราสิกสถูป เป็นสถานที่พระเจ้าแสดง อนัตตลักขณสูตรเป็นแสดงอนัตตลักขณสูตรมี พูดถึงรูปขีนาโดสขีนาโมหขีนาโดสขีนา พูดถึง รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนก็ทำให้ พระอรหันต์ได้ พระทั้งห้ารูปเป็นยาโกฏัญญะวปะพัตยะ มหานามะอัจฉริได้ สำเร็จ พระอรหันต์ในสถานที่ตรงนี้ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญครับแล้วก็ มีพระอรหันต์ชุดแรก ในสถานที่ตรงนี้ ที่ มีความ เดี๋ยวก็เป็น ในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชก็ได้สร้างสถูปที่ แห่งนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วน สำคัญที่มี พระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็มีพระอรหันตสาวก ให้เกิดขึ้นในสถานที่ มีความเรียกว่ามีความ สวยงามแล้วก็มั่นคงในพระรัตนตรัย ให้ ศาสนามั่นคง แล้วก็ได้หมุนกงจักรกงล้อให้ ไปสู่ทิศต่างๆก็ได้อาศัย ที่ แห่งนี้ไป ประเทศต่างๆใน ก็มีความสุขความเจริญอาศัยหลักของ พระพุทธศาสนาหลักธรรมะของพระองค์ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่ เมืองพาราณสีนั่นก็ถือว่าเป็น ส่วนที่มีความ สำคัญ ก็เราก็ได้มาบูชาสักการะ มาปฏิบัติ ก็ได้รู้ ในส่วน <coughs> ที่ เป็นธรรมะสิ่งใดที่ควรเราปฏิบัติสิ่งใดที่ควรละ เราก็จะได้ รู้ยิ่งแล้วก็ได้นำสิ่งดีๆไป ดำรงชีวิต ปฏิบัติธรรมะให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองธรรมะเราได้ ไม่ ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าไม่ทุกข์ยากแล้วก็มีสติปัญญา มีความพอเพียงพอใช้พอกิน ตามสภาพ เราก็คิดดูบุญกุศลที่เราได้ทำได้สร้าง เราก็จะได้ไม่ได้เดือดร้อนจนเกินไปไม่ได้ ทุกข์จนเกินไปอันนี้ก็เป็น ส่วนสำคัญที่ เราได้มาดูมาเห็นมาศึกษาแล้วก็นำธรรมะที่เราได้ศึกษาแล้วนำไปใช้ในวิถีชีวิตก็จะเป็นความสุขความเจริญ